สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่สมจิตเศร้ากา บ้านนาพังหมู่2ตำบลเตาไห อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ คือผมพร้อมคณะทีมงานได้มาบริการ ประชาชนที่สี่แยกนาพังที่ เกิดอุบัติเหตุหลายที่สุดของอำเภอเพ็ญเนาะครับ มีผู้เสียชีวิตหลายคือจุดนี้ ด้วยที่ได้มาบริการประชาชนอยู่ในจุดนี้เนาะครับเนาะก็คือ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยประชาชนที่เดินทางมาจาก ทางกรุงเทพกรุงไทยหรือว่าทางต่างจังหวัดเพื่อกลับมาเยี่ยมบ้านเนาะครับเนาะ คือพวกผมคณะทีมงาน มีผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยอสม สารวัตรกำนันอปพรและคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในจุดนี้ เพื่อ ให้พี่น้องประชาชนที่ขึ้นมาเทศกาลปีใหม่ ก็ให้ ปลอดภัย แล้วก็ขออำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องบ้านนาพังของเฮาหรือว่าผู้เดินทางผ่าน สี่แยกตัวนี้ไปก็ให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปีใหม่นี้ก็ขอให้สิ่งที่ดีๆเข้ามาในสู่ครอบครัวหรือว่าตัว แต่ละบุคคลเนาะครับเนาะในปีใหม่นี้ก็อำนวยอวยพรให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับ ตำบลเตาไห ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัยเฮ้